สวัสดีครับ YouTube ตอนนี้ก็ เป็นเวลากลางคืนนะครับ ก็ คลิปถ่ายเล่นๆนะก่อนนอน ผมก็ไม่รู้ว่าทำยังไง <laughs> เป็นคลิปถ่ายเล่นๆตอนก่อนนอนนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้มีโรคระบาดเกิดขึ้นนะครับ ก็รักษาตัวกันให้ดีๆนะครับ เพราะว่า ยอดผู้ติดเชื้อนิวไฮอีกแล้วนะครับผม ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ สถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ ยอดผู้ติดเชื้อก็ เยอะ นะครับผม ทางรัฐบาลเขาก็ประมาณว่าเขาจะเตรียมเกี่ยวกับ ว่าโรค โคโรนาไวรัสเนี่ยมันเป็นโรค เฉพาะถิ่น โรคประจำถิ่นนะครับ แล้วก็ การออกข่าวเกี่ยวกับ การแจ้งยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยก็จะ น้อยลง แล้วก็จะเตรียมเหมือนกับ มีมาตรการที่ลดลงนะครับ แต่ก็ ให้ประชาชน เหมือนกับว่าดูแล กันเองเกี่ยวกับโรคระบาด นะครับ เพราะว่า ทางตอนนี้โรคนี้มันติดแล้วมันรักษาตามอาการนะครับ รัฐบาลเขาก็ไม่ไหว นะครับ เพราะเดี๋ยวรัฐบาลเขาจะบอกว่ามันเป็นโรคประจำถิ่นนะครับผม ทีนี้สถานการณ์ในวันนี้ก็ มีประเด็นเกี่ยวกับประเทศหนึ่งก็คือประเทศยูเครนนะครับ ยูเครนตอนนี้ต้องการ เหมือนกับ ชาติสมาชิกนะครับ เขาต้องการที่จะเข้าร่วมนาโต้นะครับ เนื่องจากว่ารัสเซียได้มารุกรานประเทศของเขา นะครับผม ก็เขาก็พยายาม ประธานาธิบดีของยูเครนนะครับเขาก็พยายามหากำลังใจเกี่ยวกับ ประเทศของเขา นะครับ หากำลังใจเพื่อจะปกป้องชาติปกป้องบ้านเมืองของเขานะครับ ตอนนี้ก็มีรายงานมาว่า ทางยูเครนนะครับเขาก็ได้เหมือนกับ รับสมัคร ทหาร รับจ้างนะครับจากทั่วโลกนะครับ ใครที่เข้ามาเนี่ยก็ ฟรีวีซ่าหรือยังไงเนี่ยแหละครับ ก็ มีใครที่เข้ามาแล้วสมมุติว่าทำรบชนะ ในสงครามของเขานะครับ ก็จะได้สัญชาติยูเครนด้วยนะครับ เพราะเหมือนตอนนี้ยูเครนเขา ขาดแคลนกองกำลังนะครับ ไม่สิ ตอนนี้นาโต้หลายๆประเทศก็ได้ส่งอาวุธเข้ามาช่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ เยอรมนีที่ตอนแรกก็จะส่งแต่แค่ หมวก ใช่ไหม ตามที่เราดูข่าวกันส่งแค่ หมวกกับแบบว่า อุปกรณ์ในการรบ ตอนนี้ก็มีการส่งอาวุธมา อังกฤษก็ ส่งคนขึ้นมา ช่วยเหลือนะครับ ทางนี้ ทางด้านรัสเซียเองก็โดนแบนอย่างหนักจากทุกวงการนะครับก็อย่างเช่น วงการการเงินวงการเศรษฐกิจธนาคารระบบ SWIFT ใช่ไหมที่แบน ในหลายๆประเทศ ใน สหภาพยุโรปหรือว่า EU นะครับ ตอนนี้หลายๆประเทศก็พยายามแบนรัสเซียนะครับ โครงการท่อส่งแก๊สของรัสเซียก็ ที่ตกลงกับเยอรมันไว้ก็ยกเลิกแล้ว นะครับผมเป็นโครงการท่อส่งแก๊ส นะครับ Nord Stream 2นะโครงการท่อส่งแก๊สของเยอรมนี กับรัสเซียที่เขาทำสัญญากันไว้นะครับเขาก็ได้ยกเลิกกันไว้แล้ว แล้วก็ ประกาศที่จะสนับสนุนยูเครนนะครับตอนนี้ก็อยู่ใน เหมือนหารือ กันว่า จะให้ ยูเครนนั้นเข้าร่วมกับ องค์กร สนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่า NATO นะครับก็จะให้เข้า NATO หรือไม่ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง ดำเนินการกันอยู่ นะครับ แล้วมีเรื่องอะไรอีกล่ะ อันนี้เป็นคลิป ก่อนนอนนะผมถ่ายเพราะว่า เนื่องจากตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ลง YouTube นะก็เลยมา ลง YouTube ซะหน่อย ไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดี ก็เลยเอามาลงประมาณนี้นะครับบอกสาระ ข่าวสาร ให้ทุกคนได้ รับทราบนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับก็รักษาตัว นะครับผมจากโรคโคโรนาไวรัส 2019 นะครับเพราะว่า ตัวผมเองเนี่ยฉีดวัคซีนมาแล้วนะสองเข็มในตอนนั้น ก็ยังติด นะครับก็มีตอนนี้ก็ได้ฉีดเข็ม3ไปแล้ว ก็ระหว่างนี้ก็ขอให้ทุกคนรักษาตัวนะครับเพราะว่า โรคระบาดนี้มันเป็นโรคระบาดที่แย่จริงๆมันเป็นโรคระบาดที่ไม่มีใคร คาดคิด ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นนะครับผม ก็ขอให้คนไทยดูแลตัวเองนะครับ รักษาตัวเอง ใส่แมสใช้เจลล้างมือ แล้วก็ พักผ่อนนะครับอยู่บ้าน บางคนที่ไม่ได้ทำธุระอะไรก็ คุณก็กักตัวอยู่บ้านนะครับเพราะว่าลดการแพร่เชื้อ จริงๆมันก็ ผมเข้าใจนะครับบางคนก็อยู่บ้านก็อาจจะติดได้ก็พยายามเว้นระยะห่างทำมาตรการ เอาไว้นะครับ รักษาตัวก็เป็นกำลังใจทุกคนนะผมเข้าใจปัญหาทุกคนดี ผมเข้าใจปัญหาดีเพราะว่าผมก็เคยติดโควิดมาแล้วมันลำบากจริงๆ นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับอาจจะไม่ เป็นคลิปก่อนนอนนะครับก็ไม่มีอะไรจะลงเห็นว่าผมไม่ได้ลง YouTube นานผมก็เลยมาขอลง บอกข่าวสารแก่ทุกๆคนนะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ